พาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ การแข่งขันกีฬาสีของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรที่จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ที่ชูค่ะโมเดลต้นแบบด้านสุขภาพส่งเสริมความรักความสามัคคี แล้วก็ถอดบทเรียน ในกิจกรรมนี้ค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในองค์กร รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ก็ตามมาด้วยนะครับ ขบวนเกียรติวันที่ให้กับพวกเราในครั้งนี้นะครับ อุปกรณ์กีฬาหลัก
ภาพความสวยงามของขบวนพาเหรด วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือร่วมใจกันของคณะอาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 จัดกิจกรรมการแข่งขันกรีฑาและกีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันกีฬาสากลรอบชิงชนะเลิศ ฟุตซอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล การแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ โดยการยึดโมเดลด้านสุขภาพ ขับเคลื่อนสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
วสยะลาก็เป็นสถาบันการศึกษาด้านสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ก็เรามีการส่งเสริมให้มีการออกกำลังกาย และก็การแข่งขันกีฬา ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อความรักความสามัคคีในองค์กร ระหว่างอาจารย์และนักศึกษานะครับ และก็ตลอดจนถึงในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เพื่อความสมัครสมานสามัคคีกัน นะครับ ซึ่งเราเป็นกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่ตลอดนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการกีฬานะครับ
จากพันธกิจของวิทยาลัยในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ถือได้ว่าเป็นองค์กรต้นแบบด้านสุขภาพ จึงมีนโยบายสนับสนุนให้นักศึกษาและบุคลากรในวิทยาลัย จัดทำกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพ โดยการเล่นกีฬาและออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ทั้งทางกายและทางจิตใจ กีฬาและการออกกำลังกายถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกคน นอกจากจะเสริมสร้างในเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรง และป้องกันโรคภัยแล้ว ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตให้สมดุล เนื่องจากกีฬาสอนให้รู้จักสังคม รู้จักการมีระเบียบวินัย การเสียสละ และการเป็นผู้นำ
วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลานั้นเราไม่ได้พัฒนาเฉพาะด้านวิชาการด้านการเรียนการสอนอย่างเดียวนะครับ เราพัฒนาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ให้นักศึกษามีสุขภาพดี เพราะว่านักศึกษาเหล่านี้นะครับจบไปแล้วก็ถือว่าเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุข ดังนั้นจะต้องเป็นผู้นำทางด้านสุขภาพนะครับ จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เราจะมีการพัฒนาเยาวชนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเรียนการสอนอย่างเดียวเรามีหลักสูตรอบรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นหลักสูตรอบรม ผู้ดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าหลักสูตรอบรมอื่นๆนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และก็ที่เป็นประโยชน์ต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
การสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นสื่อสัมพันธ์ที่จะช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีกัน ระหว่างนักศึกษาและบุคลากรในวิทยาลัย ทำให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการตามหน้าที่ความรับผิดชอบ แข่งขันกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อันเป็นวิสัยของนักกีฬาอย่างแท้จริง ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา